โอ้ของเยอะมาก
โอ้เยอะเนี่ย
ดูแต่ในทีวีแล้วไม่เคยคิดว่าผมจะได้มาอยู่ตรงนี้
เราต้องการเห็นจานอาหารที่สมบูรณ์แบบและเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์จากพวกคุณ โดยมีวัตถุดิบที่ท้าทายพวกคุณในวันนี้ก็คือ หางวัว
ไม่คิดเลยว่ามันจะออกมาเป็นหางวัว
เริ่มค่ะ
ผมไม่รู้จะทำยังไงเลยผมไม่เคยศึกษามาเลยหางวัวเนี่ยผมก็เลยใช้เซนส์ของตัวเองล้วนๆเลย
เตอร์คุณมีเวลากับหางวัวแค่สี่สิบห้านาทีคิดออกหรือยังว่าจะทำอะไร
ครับ ผมจะทำเป็นคล้ายๆสตูครับสตูฝรั่งเศสครับแต่ว่าจะทำออกมา
อืม
modern หน่อยครับจะไม่เป็นสตูธรรมดาแน่นอนครับ
และคุณคิดว่ามันมีความคิดสร้างสรรค์พอไหม
ผมจะใช้ garnish อย่างอื่นเป็นความคิดสร้างสรรค์ครับ
ในหัวผมมาเห็นหางวัวผมคิดว่ามันทำได้แค่อย่างเดียวคือสตูความคิดสร้างสรรค์มันต้องไปเล่นกับพวก garnish กับการแต่งจาน
อย่าลืมคุณมีแค่สี่สิบห้านาที
ครับ
ผมคิดว่าความสร้างสรรค์ของผมอะไม่เหมือนใครแน่นอน หลังจากที่สติผมเริ่มมาแล้วไม่ทำสตูแล้วผมจะมาทำเบอร์เกอร์
เตอร์
ครับ
ทีแรกเตอร์บอกดิฉันว่าจะทำสตูเปลี่ยนเมนูเหรอ
ครับ แต่ผมคิดว่ามันง่ายเกินไปครับผมคิดว่ามันไม่สร้างสรรค์ครับ
แล้วเปลี่ยนเป็นอะไรคะ
เป็นเบอร์เกอร์ครับแต่ไม่มีขนมปัง ผมจะเสิร์ฟเป็นคล้ายๆสเต็กแต่ว่าใช้หางวัวทำแล้วก็ทำเป็นซอส onion glaze ครับเป็นสไตล์คล้ายๆเยอรมันหน่อยครับแต่ตัวซอสนี้มันผสมกับ caramelized onion
ว่าไม่ได้ดูสร้างสรรค์มากว่าเบอร์เกอร์หางวัว
ตัดสินใจให้แน่ๆนะ
ครับ
แล้วคุณดูด้วยว่าคู่ต่อสู้ของคุณก็เป็นพวกที่แข็งแรงเหมือนกัน
ครับ
ผมเริ่มคิดรสชาติมันออกมาได้ตรงตัวเหมือนกันแล้วผมคิดว่าความสร้างสรรค์ของผมอะไม่เหมือนใครแน่นอน
เตอร์ครับ
ครับเชฟ
เหลือเวลาไม่ถึงสามนาทีนะครับ คุณยังไม่จัดจานเนื้อคุณยังไม่เสร็จซอสคุณยังไม่ได้
จะเสร็จแล้วครับเชฟ
ต้องเร่งแล้วนะครับ
ครับเชฟ
ดีด้วยซ้ำที่เชฟเข้ามามันเตือนสติด้วยแล้วเตือนว่าเราต้องทำให้ทัน
เหลือเวลาเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้นชิมทุกอย่างก่อนลงจานได้ยินไหมครับ
ครับเชฟ
ครับเชฟ
มั่นใจส่วนหนึ่งว่าอาหารมันออกมาครบผมทำสี่อย่างผมคิดว่ามันก็เยอะแล้วนะและการสร้างสรรค์ผมคิดว่าผมสร้างสรรค์กว่าทุกคนผมมั่นใจว่าผมจะได้ผ่านเข้ารอบ
สิบ เก้า แปดเจ็ด หก ห้า สี่สาม สองหนึ่งหมดเวลายกมือ
คนต่อไปนะคะเตอร์ค่ะ
ผมก็คิดว่าจานผมก็สร้างสรรค์เยอะเหมือนกันน่ะไม่แพ้เขาเหมือนกันผมอยากรู้ว่าจานของผมเนี่ยเชฟเขาคิดยังไง ตื่นเต้น
เตอร์อธิบายจานนี้มาค่ะ
วันนี้ผมทำแฮมเบอร์เกอร์ deconstruct นะครับ เมนูนี้ผมได้แรงบันดาลใจมาจากสองสัญชาติก็คือเยอรมันกับญี่ปุ่น ผมไม่ได้ใช้แป้ง bun ผมใช้ butternut squash ครับ มาเป็น puree แล้วผมคิดว่ามันน่าจะมีรสชาติของหางวัวอีก ผมก็เลยทำสต๊อกหางวัว คิดว่ามันต้องมีผักด้วย ผมก็เลยใช้แครอทไปผัดกับมิโซะ
เตอร์เป็นผู้แข่งขันที่อายุน้อยที่สุด เตอร์คิดว่าเตอร์จะสู้พี่สองคนนี้ได้ไหม
มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะครับ มันเกี่ยวกับสมองแล้ว skill
ประสบการณ์ก็เป็นเรื่องสำคัญนะ
ผมคิดว่าผมศึกษามาเยอะ ผมคิดว่าสู้ได้ครับ
เตอร์ทำอาหารที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาให้มันดูมีคุณค่าเพิ่มขึ้น ทีแรกเนี่ยที่เห็นก้อนเนื้อแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยดิฉันก็แบบจะมีอะไร แต่เมื่อชิมเข้าไปแล้วมันจะมีเหมือนเอ็นจากหางวัวซึ่งมันโดนสับขาดบางส่วนแล้วให้เราเคี้ยวได้อยู่และที่สำคัญเตอร์ปรุงรสมันออกมาได้เข้มข้นมาก butternut squash เป็นตัวที่มาแทนขนมปังได้ส่วนซอสหัวหอมผัดมันหอม เข้มข้น แล้วชัดมาก
โอ้ยมาแล้วเชฟ
สำหรับเตอร์ ถึงแม้คุณจะทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดี แต่เราจำเป็นต้องเลือกคนที่ดีที่สุด วันนี้คุณจึงต้องกลับบ้าน ไปฝึกซ้อมครับ
ขอบคุณครับเชฟขอบคุณครับเชฟ
และกลับมาแข่งขันต่อในรอบต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เชิญครับ
เอ้ยดีใจด้วยดีใจด้วยบ้าบอไปแล้ว
ตกใจเลยอ่ะผมช็อกเลย มันมีหลายคนมากที่เข้ามาแข่ง MasterChef แล้วตกรอบไปเยอะมากๆผมได้มาผมแบบภูมิใจในตัวเองมากเพราะว่าผ้ากันเปื้อน MasterChef เนี่ยมันมีความหมายผมมากผมไม่ไม่เสียไปง่ายๆแน่นอน